ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ
ว่าที่ร้อยตรี ดรอายุวัฒน์ทองนวม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองกรด นางพันธิพาพรหมมินทร์ครูโรงเรียนบ้านโพสวัสดิ์ นางอุทัยรอดพร้อม ข้าราชการบำนาญ
รายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลง พี เอ สำหรับข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้า นางสุทิพย์สิริเรือง ตำแหน่งครู วิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองกรด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากำแพงเพชรเขตหนึ่ง ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งภาระงานตามที่กคศกำหนด สอนรายวิชาวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม ดนตรี ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เป็นครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า สอนรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ ศิลปะ สุขศึกษาและพละศึกษา การงานอาชีพ ลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมแนะแนว ชุมนุมคอมพิวเตอร์ ครูเวรประจำวันอังคาร รับผิดชอบโครงการอารยะเกษตร สืบสานต่อยอด ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความรู้คู่คุณธรรมตามเกณฑ์มาตรฐาน โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างความแข็งแรงด้วยแอโรบิก โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างสุขภาพชีวิตด้วยดนตรี โครงการพัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา เจ้าหน้าที่พัสดุ กิจกรรมวันมาฆบูชา งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย
การปฏิบัติงานและผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งด้านที่ หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการสร้างและริเริ่มพัฒนาหลักสูตร วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล วางแผนพัฒนานักเรียนตามศักยภาพ และความแตกต่างระหว่างบุคคล วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล วิเคราะห์หลักสูตรของโรงเรียนบ้านหนองกรด เพื่อริเริ่มให้สอดคล้องกับมาตรฐาน ตัวบ่งชี้ คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของหลักสูตร ริเริ่มพัฒนารายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และหน่วยการเรียนรู้ เจ็ด หน่วย ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดวิชาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี ตามหลักสูตรวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม จำนวน เจ็ด หน่วย แปดสิบ ชั่วโมง เพื่อพัฒนาหน่วยการเรียนรู้ ฝึกทักษะการคิดแก้ปัญหา โดยพัฒนาแบบฝึกทักษะการคิดแก้ปัญหา การออกแบบการจัดการเรียนรู้ ได้ริเริ่มพัฒนาการออกแบบการจัดการเรียน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะ คุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียนและชุมชน จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด
การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้ รูปแบบการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ ไฟว์ อี Instructional Model และการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning ที่เน้นวิธีการปฏิบัติและมีความหลากหลาย สอดคล้องกับสาระมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัดและจุดประสงค์การเรียนรู้ ในแผนการจัดการเรียนรู้ มีการอำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และส่งเสริมผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ เรียนรู้และทำงานร่วมกัน โดยมีการปรับอายุให้สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียน ข้าพเจ้าดำเนินการสร้างริเริ่มและพัฒนาสื่อการเรียนการสอน โดยประยุกต์ใช้คลังสื่อการสอนเพื่อครูโดย สสวท และ ดี แอล ที วี มูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม เพื่อใช้ประกอบการอธิบายเนื้อหาในการจัดการเรียนรู้ และทำให้ผู้เรียนมีทักษะการคิด ตลอดจนนำเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนการสอน โดยใช้สื่อเทคโนโลยี โอ บี อี ซี Content Center มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ใบงาน ใบความรู้ สื่อทำมือ โดยมุ่งหวังให้ผู้เรียนได้รับความรู้และวิธีการเรียนรู้ที่หลากหลาย และเกิดผลสัมฤทธิ์ตรงตามเป้าหมายของสถานศึกษาอย่างสูงสุด
การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ศึกษา วิเคราะห์ สังเคราะห์ ปัญหาที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอน หรือการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยใช้ระบบวิธีการวิจัยเพื่อแก้ปัญหา พัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน วัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย เหมาะสม และสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ปลูกฝังค่านิยมและคุณลักษณะที่ดี จากกิจกรรมที่ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ กิจกรรมพาน้องเข้าวัด อบรมคุณธรรม กิจกรรมไหว้สวยยิ้มใส กิจกรรมออมทรัพย์ กิจกรรมอบรมวันสุดสัปดาห์ ด้านที่ สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุน ข้าพเจ้าได้จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนให้เป็นปัจจุบัน เช่น ข้อมูลการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล แสดงผลการเรียนเพื่อให้ข้อมูลย้อนกลับแก่ผู้เรียน และผู้ปกครอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน แบ่งกลุ่มคัดกรองนักเรียนออกเป็น สาม กลุ่ม กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา ออกเยี่ยมบ้านนักเรียน หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย ร่วมกิจกรรมประชุมผู้ปกครอง หนึ่ง ครั้งต่อภาคเรียน ข้าพเจ้าใช้หลักกัลยาณมิตร และมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่น ได้ทุกกลุ่ม ทุกเพศ และทุกวัย มีความบริสุทธิ์ยุติธรรม และทำงานอย่างโปร่งใส ปราศจากอคติ ยึดประโยชน์ของเด็ก และส่วนรวมเป็นที่ตั้ง จึงประสบความสำเร็จในการทำงานเป็นทีม ได้รับการยอมรับจากทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เป็นแบบอย่างที่ดีต่อผู้ปกครองและนักเรียน ด้านที่ สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะวิชาชีพครู และความรอบรู้ในเนื้อหาวิชา และวิธีการสอน ข้าพเจ้าดำเนินการประเมินความรู้ ความสามารถ และทักษะในด้านต่างๆ ของตนเอง เพื่อนำข้อมูลมาวิเคราะห์ และจัดทำแผนพัฒนาตนเอง ที่สอดคล้องกับความรู้ ความสามารถ ทักษะและคุณลักษณะของตนเอง ตลอดจนประเมินสภาพปัญหา หรือความต้องการที่จำเป็นต่อการปฏิบัติงานในสถานศึกษา มีชั่วโมงอบรม แปดสิบหก ชั่วโมง ข้าพเจ้าได้เข้ากลุ่มแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเพื่อนร่วมวิชาชีพ ทั้งภายในและนอกสถานศึกษา ทั้งในรูปแบบเครือข่ายทางวิชาการ หรือชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ เช่น แอปพลิเคชัน ไลน์ Zoom Meeting YouTube หรือ Facebook เป็นต้น นำความรู้ ความสามารถ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ อีกทั้งยังได้ศึกษาความรู้เพิ่มเติม เพื่อให้ทันต่อเทคโนโลยีในปัจจุบัน ตลอดจนเพื่อเพิ่มพูนทักษะความสามารถด้านวิชาชีพ เข้าร่วมการอบรม การประชุม รูปแบบต่างๆ ทั้งแบบออนไลน์และออนไซต์ ที่สามารถนำความรู้มาพัฒนาการศึกษา ให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์ปัจจุบัน
ประเด็นท้าทายเรื่องการใช้สื่อการพัฒนาทักษะการคิดแก้ปัญหา ด้วยการคิดอย่างเป็นระบบ โดยใช้ภาพ สัญลักษณ์ และข้อความ ชุดลานจอดพิศวง สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ผลลัพธ์ในการพัฒนาตามประเด็นท้าทาย ผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนบ้านหนองกรด จำนวน สิบสาม คน ร้อยละ แปดสิบห้า ที่เรียนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีผลการพัฒนาทักษะการคิดแก้ปัญหา ด้วยการคิดอย่างเป็นระบบ มีผลสัมฤทธิ์สูงขึ้น นักเรียนมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนวิทยาการคำนวณ และผลจากการพัฒนาตามประเด็นท้าทายนี้ ส่งผลให้ผู้สอนได้รับรางวัลระดับดีมาก จากประกวดการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล โอ บี อี ซี Content Center และผู้เรียนได้รับรางวัลดังนี้ หนึ่ง รางวัลเหรียญทองชนะเลิศ การวาดรูปด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม สอง รางวัลเหรียญทองระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก โครงการแข่งขันทักษะวิชาการ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร สาม รางวัลเหรียญทองแดง การวาดรูปด้วยโปรแกรมเพนท์ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ส่วนภูมิภาค ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชร สี่ รางวัลอันดับหนึ่ง เหรียญทองชนะเลิศ การสร้างการ์ตูนเรื่องสั้น comic strip ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ห้า รางวัลอันดับหนึ่ง เหรียญทองชนะเลิศ การสร้างการ์ตูนด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์กราฟิก ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ